สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสายยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสายยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารแวดวงวงการฟุตบอลไทยนะฮะกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะครับ นักข่าวฟุตบอลไทยกันนะฮะก็ไปเกาะติดกันที่ความเคลื่อนไหวนะครับ ก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ หรือ AFC U ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายนะฮะ ซึ่งไทยก็เดินทางไปแข่งขันที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับ โดยเกมแรกเนี่ยไทยก็เสมอกับทางทีมชาติเวียดนามนะครับ สองประตูต่อสองไปได้แบบสุดมันเลยทีเดียวนะครับ โดยไทยเราเนี่ยก็ตามตีเสมอทั้งสองลูกนะครับ จากเบนจามินเดวิดและก็สุพนัทเหมือนตาที่มาหม่งในช่วงทดเจ็บนะฮะในนาทีช่วงท้ายเกมของการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับ ก็ทำให้ไทยตอนนี้เนี่ยมีอยู่หนึ่งคะแนนนะครับ ก่อนเกมการแข่งขันนะไทยแล้วก็อยู่กลุ่มเดียวกับทางมาเลเซียนะครับ เวียดนามแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยเกาหลีใต้ก็มีดีกรีเป็นแชมป์เก่านะครับ ซึ่งก็ครั้งล่าสุดที่พวกเขาคว้าแชมป์ได้เนี่ยสำหรับเกาหลีใต้เป็นการแข่งขันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ซึ่งไทยก็เป็นเจ้าภาพนะครับ เกมนั้นเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปดูเกมนัดชิงชนะเลิศก็ได้เห็นความสำเร็จของทีมชาติเกาหลีใต้ชุดนี้ด้วยนะครับ ก็ก่อนเกมการแข่งขันนัดนี้ทางมาดามแป้งนะครับนวลพรรณล่ำซำนะครับผู้จัดการทีมชาติไทยทางชุดใหญ่แล้วก็ ยู ยี่สิบสาม เนี่ยก็ได้ออกมาปลุกเร้านะครับกระตุ้นขุนพลช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้นะครับในการที่จะต้องเอาชนะมาเลเซียให้ได้นะครับมาเลเซียเนี่ยก็นัดแรกแพ้กับเกาหลีใต้ไปแบบขาดลอยเลยทีเดียวนะมาดามแป้งก็บอกว่าทั้งนี้เนี่ยเพื่อการชนะมาเลเซียก็หวังที่จะรักษาโอกาสครับในการผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะฮะในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง ที่อุซเบกิสถานนะครับซึ่งผลงานในรอบ แปด ทีมสุดท้ายเนี่ยไทยเราเคยทำได้ในยุคของอากิระนิชิโนะนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับก็เป็นครั้งที่ไทยแข่งขันเมื่อครั้งล่าสุดนะครับที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับโดยมาดามแป้งบอกว่านะฮะรู้สึกผิดหวังครับยอมรับว่ารู้สึกผิดหวังหลังจากที่เกมแรกเนี่ยเราต้องการสามคะแนนนะครับเพื่อให้สถานการณ์และความมั่นใจมีมากกว่านี้แต่การที่เราเสมอได้ในช่วงเวลาแบบนั้นก็แสดงให้เห็นว่าทีมชุดนี้เนี่ยยังมีสปิริตที่สู้จนนาทีสุดท้ายนะครับในเกมเจอกับเวียดนามเนี่ยก็ถือว่านักเตะมีกำลังใจที่ดีครับแน่นอนว่าหนึ่งคะแนนที่ได้มากับเกมเวียดนามเนี่ยสำคัญมากสำหรับพวกเรานะฮะโดยการพบกับมาเลเซียครับเป็นเกมที่ไม่ง่ายครับเขาเป็นนักเตะที่แทบยกชุดผู้เล่นมาจากซีเกมนะฮะมีทั้งหมด ยี่สิบ คนด้วยกันนะครับที่มาจากซีเกม ครั้งล่าสุดนี้นะครับ ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่แข่งที่เวียดนามนะครับ โดยคุมทีมโดยโค้ชคนเดิม ดังนั้นเราก็ต้องเตรียมรับมือให้ดีที่สุดนะฮะ และเราไม่มีทางเลือกอื่นใดนะครับ นอกจากการคว้าสามแต้มให้ได้ในเกมนี้เท่านั้นนะครับ เพื่อโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ ก็เชื่อว่าทุกคนจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เหนือสิ่งอื่นใดก็อยากฝากแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับ ส่งกำลังใจไปให้น้องๆที่อุซเบกิสถานด้วยนะฮะ มาดามแป้งก็กล่าวปิดท้ายไว้นะครับ สำหรับโปรแกรมนะฮะ ทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม นะครับ จะพบกับมาเลเซียเนี่ยในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง นะครับ รอบสุดท้ายในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ ในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้นะครับ ที่สนามบุญยอดกอสเตเดียมครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถ่ายทอดสดทาง Eleven Sport และ ทู ไอ ดี นะครับ ก็ติดตามชมและเชียร์กันได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยสร้างผลงานที่ดีนะครับ คว้าสามแต้มกับมาเลเซียให้ได้ก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เราต้องสู้หลังพิงฝานะครับ อย่างที่มาดามแป้งได้บอกไว้นะฮะ ก็เพื่อที่จะมีคะแนนไปลุ้นกับทางเกาหลีใต้ในเกม นัดส่งท้ายในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ก็ ถึงตอนนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าแฟนบอลไทยเราจะต้องลุ้นกันอย่างสนุกอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้เพจฟุตบอลไทยสายยอดี้และช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสายยอดี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับ ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้สวัสดีครับ